เคยไหมแบบเวลาแบบวาดรูปแล้ววาดไม่ได้ มีความขุ่นมัวในจิตใจอยู่เวลาวาดรูปเนี่ย คมจะบอกอะไรอย่างหนึ่งวลีนะเคยแบบต้องถามว่าเคยไหมแบบเวลาแบบวาดรูปแล้ววาดไม่ได้ มีความขุ่นมัวในจิตใจอยู่เวลาวาดรูปเนี่ยเวลาวาดรูปก้อนเมฆอ่ะลองวาดรูปก้อนเมฆกันดูนะวาดรูปก้อนเมฆดูบางคนอาจจะวาดได้ไม่ค่อยดี มันมีความรู้สึกว่าไม่อยากวาด ไม่อยากวาดเลย เปิดกระดาษมาแล้วก็ปิดกระดาษไป เปิดใน iPad เงี้ยแล้วก็กดปิดไปนั่งเล่นเกม กระดาษเปิดมาแล้วก็พับไปไม่วาดละนะไม่มีอารมณ์ ไม่มี feeling ไม่มี feel มันมีความคิดว่าเราจะทำยังไงดีให้แบบ ให้มันมี feeling บางคนก็ใช้วิธีอ่ะมันมีเอาควรจะพูดถึงวิธีทั่วๆไปก่อนนะ บางคนก็ใช้วิธีการฟังเพลงฟังเพลงก็ยอดเยี่ยมเลยนะ มันเป็นการหาจังหวะให้กับตัวเองนะ แล้วก็วาดไปฟิน บางคนใช้ความตั้งใจอะตั้งใจ ตั้งใจวาด วาดเลย บางคนใช้การวอร์มมือเคยสอนการวอร์มมือนะวอร์ม เที่ยววอร์ม วอร์มมือ วอร์ม มีหลายวิธีนะ ใช้การวอร์ม หัวข้อของเราคือตอนแรกเราจะมีความรู้สึกว่าเราถึงแม้ว่าเราจะทำยังไงก็แล้วแต่นะเราสลัดอย่างหนึ่งไม่ได้ สลัดความรู้สึกเซ็งก็ไม่ได้ ออกไปจากตัวหัว แต่ถ้าเกิดฟังเพลงบางทีมันช่วยได้นะ แต่บางทีก็ช่วยไม่ได้ นี่คือความรู้สึกหลาย ๆ อย่างนะ ความรู้สึกทางอารมณ์ความรู้สึกที่มันมาแบบมีผลกับเรื่องของการวาดรูปเราวาดสี่เหลี่ยมดูนะลองบ่นดูลองบ่นดู วันนี้แม่ด่าอีกแล้ว วันนี้ฝนตกอีกแล้ว ต้องเรียนอีกแล้วเหรอเนี่ยถอนหายใจไปเลยคนอื่นทำไมคนอื่นเขาวาดรูปดีจังเลยทำไมคนอื่นเขาไลค์เยอะเยอะ ไลค์เยอะจังเลยทำไมเราวาดแล้วไลค์ไม่เยอะเลย ไม่รู้นะอ่ะทุกคน ถ้าทุกคนวาดสี่เหลี่ยมไปพร้อมครูนะลองหรือถ้าเกิดใครบ่นแล้วกลัวคนข้างๆมันรำคาญแล้วก็ถอนหายใจ เขาเรียกว่ามีความคิดลบ คือความคิด negative สิ่งนี้ไม่เคยมีใครสอนเรื่องการวาดรูปเรื่องนี้มาก่อน ไม่มีใครสอนมาก่อนครูออกมั่นใจเลยนะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ เราไม่ได้วาดรูปที่มือเลยนะเราไม่รู้สึกด้วยซ้ำว่าเราวาดอยู่ นี่คือวิธีที่1ไม่ต้องหาแรงบันดาลใจ2ไม่ต้องฟังเพลง ไม่ต้องนั่งฟังเพลง3แทบจะไม่ต้องวอร์มมือ อาจจะวอร์มมือได้ก็ได้นะ จะวอร์มไม่วอร์มก็ได้4วาดโดยปราศจากความคิด เดี๋ยวดูเทคนิคนี้ ทุกคนทำพร้อมๆกันนะ เทคนิคนี้ อย่างแรกคือวางปากกา วาง ปากกาหรือดินสอลงก่อน นะเดี๋ยวครูออมขอเปิดจอใหญ่นะ วางลงก่อนนะ วางลงก่อน วางยังวางยังนะ แล้วทุกคนแบมืออย่างงี้ มองที่มือตัวเองมันมองอย่างงี้นิ้วโป้งแค่นึกถึงนิ้วโป้งนะแล้วก็ขยับนิ้วโป้ง นึกถึงนิ้วชี้ อย่านึกถึงแค่ข้อนะ นึกถึงปลายนิ้ว รู้สึกถึงนิ้วชี้ ถึงปลายนิ้วชี้นะไม่นึกถึงนิ้วอื่นนะ ปลายนิ้วชี้ขยับหนึ่งที ปลายนิ้วกลางขยับหนึ่งที นิ้วนางรู้สึกถึงปลายนิ้วขยับหนึ่งที ทีนี้นะลองจับปากกาดูรู้สึกถึงนิ้วที่จับปากกาอยู่ป่ะมันมีอยู่2นิ้วที่มันมีอยู่3นิ้วที่จับปากการู้สึกถึงปลายปากกาเราจะรู้สึกถึงปลายปากกาได้ต่อเมื่อเราเอาปากกาไปแตะที่กระดาษแต่ที่กระดาษให้รู้สึกถึงมัน เหมือนปลายปากกาเป็นอวัยวะของเรา อ่ะแล้วลองวาดวงกลมดูแบบไม่เร็วนะไม่ต้องเร็วมาก เวลาที่เราวาดวงกลมนะครับ เมื่อเห็นเส้นโค้ง จับจ้องไปที่เส้น แล้วก็คิดว่า ให้มันขนานชิดมากที่สุดเท่าที่ชิดได้ใช้ตามองใช้ตาช่วย แต่สังเกตไหมถ้าวอกแวกจะรู้สึกได้ว่าวอกแวกถ้าคิดจะรู้สึกได้ว่าคิดถ้าไม่นิ่งจะรู้สึกเลยว่าไม่นิ่งแต่ว่าเรื่องราวในชีวิตของทุกคนน่ะมันเต็มไปหมดเลยเราอาจจะวาดได้นิ่งน้อยลงไอ้นิ่งมากขึ้นแต่จิตเราไม่นิ่งเลยจริงๆหลักการไม่มีอะไรหลักการคือจิตว่าเรารู้สึกถึงปลายนิ้วเมื่อไหร่จิตเราอยู่ที่นิ้วลองทำดูปลายนิ้วชี้แล้วหลับตาแล้วก็ รู้สึกแค่นิ้วชี้เราเผลอเราจะรู้สึกถ้าใครดูการ์ตูนเยอะเรารู้สึกเหมือนมีอะไรพองๆตรงนี้ รู้สึกนะถ้าบางคนจะรู้สึกนะแบบไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะถ้าเราคิดอยู่จิตอยู่ที่หัวอยู่ที่สมองนะคิด นึกออกว่า ถ้าเราจับปากกาถ้าเราจับพวกเนี้ยเวลาเราง่ายๆนะมันเพราะอย่างเช่นเราขับรถเงี้ยเราหยุดจะจับพวงมาลัยใช่ไหมแต่จิตอะของเราอยู่ที่ตัวรถทั้งคันเลยเราหลบปุ๊บ จุดที่อยู่ตัวรถเวลาที่เราหลบได้อะนึกออกป่ะเวลาเราเล่นเกมอะจิตเราก็อยู่ที่เกม อยู่ที่ตัวเกมแล้วแบบสมองคิดมองสายตาการมองอยู่ที่ตัวละครในเกม นะครับ ตอนนี้จิตอยู่ที่ปลายปากกาทำไม สังเกตว่าถ้าเกิดเราทำได้ครั้งหนึ่งแล้วนะ ถ้าทำได้จริงๆนะเราจับปากกาจิตอยู่ที่ปากกาพูดครั้งเดียวคุณจะทำได้ทันที จับเราลากเส้นดู ลากได้ตรง ไม่ตรงไม่เป็นไรนะไม่ตรงไม่เป็นไรลากไป ถ้าไม่ตรงแล้วเรามีความคิดว่าโหไม่ดีเลยวอกแวกแหละเราวอกแวกแหละ นะไม่เป็นไรช่างมัน อันนี้ไม่ใช่วิธีที่ดีที่สุดในการวาดรูปนะแต่ว่าเป็นวิธีสตาร์ทที่ดี สตาร์ทตอนแรกอะแบบเพราะเราวาดไปสักพักอะ ข้อเสียของมันไม่ใช่ข้อเสียมันเป็นข้อสังเกตของวิธีนี้คือมันถ้าเราสตาร์ทได้อะบางคนมันเป็นนักวาดอยู่แล้วนะมันก็จะวาดได้เลยนะนอกจากนั้นก็จะคิดอะไรของเขาอะวาดไปเรื่อยนะเป็นวิธีสตาร์ทที่ดี สตาร์ทหรือวิธีแบบการแบบเวลาบางจุดที่เราวาดยากๆอะอย่างเช่นเวลาเราจะวาดแขนเงี้ยปึ๊บ จะวาดแขนเงี้ย เนี่ยอย่างเงี้ย บางจุด ใช้วิธีนี้บางครั้งไม่ได้ใช้ทุกครั้งไม่ได้ใช้ตลอดเราไม่สามารถคงความเป็นสมาธิได้ตลอดนึกออกว่านั่นคือแบบเวลาที่แบบรู้สึกหลุดอะไรเงี้ยค่อยๆใช้ หลุดก็ค่อยใช้นะพอเสร็จแล้วฟังเพลงก็ได้ฟังเพลงไปอะไรก็ได้นะแต่อันนี้คือวิธีการเริ่มต้นโดยที่ไม่ต้องบิว เหมือนกับนี่คือวิธีการสตาร์ทตัวเองการจุดไฟปุ๊บ ปุ๊บขึ้นมาอยู่ที่ปลายปากกาหยุดฟุ้งซ่านแล้วก็วาดไปนะแต่ถ้าวาดสักพักถ้าเราใช้วิธีนี้มานานๆอ่ะ เหมือนสมองมันมี stamina อยู่ stamina จากว่าคือมันสมองมันมีแบบมันมีเหมือนขีดพลังอยู่นะมันจะหดลงเรื่อยๆ มันจะค่อยๆหดมันจะค่อยๆหดลงเรื่อยๆคือเราสามารถค้างได้ไม่นานนะ แล้วแต่ความสามารถของคนนะบางคนแบบมีความสามารถเยอะในการวาดรูปอ่ะมีสมาธิดีอ่ะก็ค้างวิธีนี้นานนะบางคน ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคือพอบางคนก็วาดรูปได้แหละแล้วก็เอ้ยพอมันสตาร์ทติดแล้วเฮ้ยมัน โปรเจกต์นี้มันต้องทำแล้วเราหยุดก่อน เราหยุดคิดหยุดปุ๊บอยู่ที่ปลายนิ้วก่อนเฮ้ยเราต้องทำโปรเจกต์แล้วปลายนิ้ว เราค่อยวาดปุ๊บ แล้วเราก็เปิดเพลงจบเลยสตาร์ทแล้วนะเทคนิคคือเทคนิคการสตาร์ทบางทีเทคนิคนี้ก็ใช้เรื่องของการทำให้เส้นมันนิ่ง ในบาง moment อย่างเช่นเราต้องการวาดอะไรที่แบบมันต้องการความนิ่งสูงๆอ่ะอย่างเช่นเราต้องการวาดทรงกระบอกทรงกระบอกตวัดไม่ได้ในตวัดไม่ได้ เนี่ยครูออมตวัดเนี้ยมันตวัดไม่ได้การตวัดมันเป็นความเร่งรีบของสมองความคิดอยากวาดให้มันเร็วๆอ่ะ นะถ้าเกิดเราต้องการวาดช้าๆเราอยู่ที่ปลาย มันก็จะนิ่งขึ้นนะนิ่งขึ้นมากๆนะครับ เป็นวิธีที่เหมาะไม่ได้เป็นวิธีทั้งหมดไม่ได้เป็นทั้งหมดของวิธีทุกวิธีนะ เป็นหนึ่งในวิธีที่เหมาะที่ไม่มีใครสอนนะ ไม่มีใครสอนการเพ่งจิตไปที่ปลายปากกาแล้ววาดนะยกโนเว้นการ์ตูนนะ <laughs> ยกเว้นไปดูการ์ตูนเยอะๆเขาจะพูดอย่างงี้มันก็จะดูอภินิหารหน่อยนะเขาก็จะไม่สอนกันนะสอนกันแล้วเดี๋ยวหัวเราะนะมันดูน่าอายนะแต่จริงๆไม่นะจริงๆมันเรื่องจริงนะจิตมันมีจริงนะเราแค่รู้สึกถึงนิ้วอยู่ดีเรายกนิ้วขึ้นมาเรารู้สึกถึงปลายนิ้วอ่ะก็คือจิตอยู่ที่นิ้วนิ้วโป้งปลายนิ้วโป้งนะอยู่ที่คนคนนั้น คนที่เขาไม่ตอบไลน์เรานะ <laughs> ไม่ใช่ จิตเราโศกเศร้าหมองเลยนะ ตอนนี้คือการฝึกใช้จิตนะแต่ว่าข้อดีคือเมื่อเราถึงอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้อยู่ตรงอะไรเงี้ย สมองจะโล่งมันจะโล่งโล่งได้ระดับหนึ่งเลยนี่เป็นเคล็ดลับนะเคล็ดลับอย่างหนึ่งที่ค่อนข้างดีแล้วก็เหมาะการเอาไว้ทำเส้นนิ่งๆเส้นนิ่งๆเอาไว้สำหรับสตาร์ทเราวาดด้วยอารมณ์ความรู้สึกได้นะเราวาดด้วยอารมณ์ความรู้สึกได้นะแต่ว่ามันอารมณ์ความรู้สึกที่สัมพันธ์กับความวาดตอนนั้นเช่น สมมุติว่าเราจะวาดตัวละครหญิงน่ารักใช่ไหมน่ารักน่ารักเราก็แบบเราก็ร้องเพลงเธอน่ารักอะไรเงี้ย แล้วก็วาดก็จะน่ารักขึ้นแล้วก็ยิ้มไปด้วยนี่คือการใช้อารมณ์ feeling ไปกับตัวละครที่เราวาดนะ เวลาเราวาดเส้นผมเนี่ย เส้นผมก็ต้องแบบนิ่งๆใช่ไหมแล้วก็ต้องใช้เพลงบรรเลงช่วยแบบ ถ้าแบบว้าว อะไรมันก็จะได้อย่างงี้ <laughs> นึกออกว่าถ้าแบบเปิดเพลงดังๆอะไรเงี้ยถ้าเกิดแบบว่าเพลงเบาๆนะก็เปิดเพลงสตริงมาค่อยเบาเราก็จะเบาไปตามนะเบาไปตามนี่คือใช้ feeling นี่คือ feeling แต่เป็น feeling ที่ work กับการวาดนะแต่แบบ feeling ที่ไม่ work อย่างเช่นยอดไลค์ไม่ดีเลยว่าทำไมเนี่ยเกิดมาทำอย่างอื่นได้เงินกว่าดีกว่าไหม อะไรเงี้ย ไม่มีความสุขเลยอะไรเงี้ยอันนี้คือ feeling ที่ไม่ work กับการวาดนะ feeling ที่ work กับการวาดคือ feeling ที่ทำให้เกิดความสุขรู้สึกความสุขนะ รู้สึกถึงความสุขรู้สึกถึงความสนุก เนี่ยกลมจงกลม ปลายมือจงกลมจงเหลี่ยมนี่ จงสามเหลี่ยมเห็นป่ะ นี่คือสั่ง นะแต่ว่าเราไม่พูดออกมาหรอกมันคงตลกถ้าเราพูดมาเลยจงกลมอะไรเงี้ย นึกออกป่ะ จงกลม จงรี เราสามารถสั่งได้ถ้าเราไอ้นี่ถ้าเราไม่มีอะไรในหัวนะเราสั่งเราก็สั่งได้ส่วนมันจะดีแค่ไหนก็ขึ้นอยู่ทักษะในการวาด วันนี้ก็มีแค่นี้แหละนะจริงๆจะมาสอนแค่เรื่องนี้เรื่องเดียวสำหรับวันนี้นะครับ เทคนิคนี้มันแตกต่างเทคนิคอื่นคือเทคนิคอื่นอย่างเช่นมันต้องวอร์มมืออะไรเงี้ยเทคนิคการวาดใช่ไหมแต่เทคนิคนี้เมื่อเราได้ไปแล้วเราจะได้ไปเลยนะเหมือนขับจักรยานไปแล้วนะจะเรียกมันว่าสมาธิก็ได้แต่ว่าฟังครูออมแค่นี้พออยู่ตรงนี้ให้นานที่สุดตรงปลายปากกาเนี่ยให้นานที่สุด นะ แล้วถ้าเกิดมันไม่ได้อยู่แล้วแล้วมันยังวาดได้ดีก็ดีช่างมันปล่อยไปแสดงว่าองค์ลงแล้วองค์ลงคือแบบมันไปแล้วมันไหลแล้วนะบางคนอาจจะยังไม่เก็ตเพราะว่ามันแค่วาดตามครูออมพูดเนี่ย มันยังไม่มีอะไรนะบางคนอาจจะเฮ้ยมันเริ่มแตกต่างแล้วเฮ้ยนิ่งจริงว่ะบางคนอาจจะลองอยู่นะ เราอย่าลืมมาแชร์ด้วยนะว่าเป็นยังไงบ้างนะรู้สึกแตกต่างไหมรู้สึกใช้ได้ไหมวิธีนี้จะคิดไม่ได้เลยนะถ้าปราศจากการสอนนักเรียนที่เป็นเด็กๆ นัก <laughs> เรียนเด็กๆเนี่ยโอ้โหเป็นนักเรียนที่แบบเขาเรียกว่ายากมากนะถ้าอยู่กับตัวเราเองคนเดียวอย่างอยู่อย่างครูอยู่กับตัวเองเนี่ยมันก็คิดไม่ออกคิดวิธีนี้ไม่ออกเลยนะเราจะอาจจะเคยนั่งสมาธิอ่ะอยู่ที่ปลายนิ้วอยู่ที่ตรงท้องอยู่ที่ตรงจิตตรงท้องอะไรเงี้ยจะคิดได้แค่นั้นแหละแต่ว่ามันไม่ได้เอาไปใช้ในลักษณะการวาดมันไม่เคยคิดถึงว่าอยู่ที่ปลายปากกาอยู่ที่กระดาษนะอยู่ที่อะไรมันไม่ได้คิดถึงขนาดนั้นแต่พอเรามาประยุกต์นะมันก็แค่การประยุกต์กันแหละเรื่องของจิตนะจิตสมาธินี่แหละแต่ว่ามันเอามาใช้กับการวาดนะ ดังนั้นเราก็ลองใช้ดูนะ โอเคไปละ สวัสดีครับสวัสดีครับ